อโมชเปอร์สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่บ้านแม่ลาน้อยค่ะ บ้านห้วยห้อมนะคะอำเภอแม่ลาน้อย แล้วก็บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เก่าแก่มากๆ เดี๋ยวให้แม่พาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ จับรือโมชเปอร์โมชเปอร์จับรืออันนี้คือพ่อเฒ่าเขาอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุนี่ทีเนี่ยพันนี่
หรอ
นี่
อ๋อทิพย์เลยนี่เนี่ย
อ๋อ80กว่าแล้วลูก
80กว่าแล้วโอ้ออเมเลียพี่ปื้อออเมเลีย
อเมลี่
ออเมลิ
ยานาโนมิล่ะ
กะเรียเลย
ก็เลย
เขาคิดว่าลูกเป็นกะเหรี่ยบอกว่าลูกมายืนใส่ชุด
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
อาเก้พัดอาเก้หลอกกันแหละอาเก้เบรแหละ
กะเหรี่ยงแดงบึกแยะ
อาเก้เบร
บึกแยะ
เออเวรเกเลยเหรอ
กะเหรี่ยงแดงค่ะบึกแยะ
ว่าลูกสวย
ขอบคุณค่ะ
อาป่าเนี่ยอาเก้โยอาเก้ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งค่ะ
ไอ้ไรไอ้กาโยอ่ะ
ไอ้ราตักพื้นเปล่าเรื่องกี่แม่
เออ
แมว
ลูกอยู่เชียงใหม่บอกว่าอย่างนี้กี่แม่ไปว่าเชียงใหม่
กินแม่แปลว่าเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นที่ล้างจาน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นพ่อเขาก็ทำเป็นแบบ อันนี้เป็นยางรถยนต์เนาะแม่เนาะ
ใช่
ดัดแปลงเอา
เมื่อก่อนนี่ทำเป็นเนี่ยลูกไม้
ทำเป็น
ไม้สัก
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เห็นนี่
ค่ะ
เขาทำเป็นขยะ
อ๋อ
ก็เลยเอามาทำอย่างนี้
เอามาทำ โอ้ลดขยะไปได้เยอะเลยเนาะแม่ค่ะ
ค่ะ มันทนด้วยลูก
มันทนด้วยจริง ขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมแม่
ค่ะได้เลย
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะค่ะเอจะให้พี่ๆได้เข้ามาดูนี่ห้องครัวเป็นแบบนี้ อันเนี้ยถ้าเป็นกะเหรี่ยงดั้งเดิมเขาจะเป็นแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเตาโบราณแบบนี้นะคะ
มันจะมี
บ้านสวยแล้วคือกับพี่ๆก็นอนเนี่ยนะแม่
ค่ะอันนี้ที่นอน
ที่นอน
เพราะว่าอยู่ตายายสองคนน่ะลูก
อ๋อ ก็เรียบง่าย
ลูกๆหลานๆนี่ย้ายบ้านหมดแล้ว
ค่ะ
เป็น
อยู่กันสองคน
เวลาลูกอยู่เชียงใหม่กรุงเทพมาเที่ยวหา
ค่ะ
ก็มานอนนี่
ก็มานอนที่นี่ บ้านปลายชีวิตตากับยายอย่างเงี้ยเนาะแม่
ลูกสะใภ้นี่อยู่ที่สระบุรี
สระบุรี โอ้ได้ลูกสะใภ้ไกลนะคะเนี่ย
เพราะว่าลูกชายเป็นอาจารย์สอนดนตรีอ่ะ
อ๋อ
ได้บรรจุที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็เลยได้ไปสอนนี่
ก็
เพิ่งกลับมาแล้วก็เพิ่งกลับไปนี่ค่ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งก็จะมาครั้ง
ค่ะ แต่บรื้อพี่ๆแต่บรื้อค่ะ ค่ะแม่ แต่บรื้อ